เรื่องที่พี่บุ้งจะเล่าต่อไปนี้มันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านหนองกระทุ่ม มันไม่ใช่เรื่องผีพุ่งไต้หรือว่าเรื่องเปรตอะไรเลยค่ะ แต่มันเป็นเรื่องของคนนี่แหละที่ทำเอาชาวบ้านแถวนั้นพูดกันติดปากจนถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือหมวดชิน แกไม่ได้เป็นตำรวจใหญ่โตอะไรเลย แต่แกเป็นอดีตทหารปลดประจำการ ที่ตอนนี้มาเปิดร้านขายของชำเล็กๆ อยู่ที่หน้าปากทางเข้าหมู่บ้าน ใครๆก็รู้ว่าหมวดชินมีดีอย่างเดียวนั่นก็คือปาก ไอ้ปากนี่แหละค่ะที่ว่ากันว่าเจรจาเป็นบ้าเป็นบอ ไม่ได้หมายความว่าพูดดีนะคะ แต่หมายถึงว่าแกนี่ด่าเก่ง ชนิดที่ว่าด่าคนอื่นจนหน้าชาไปหมด เมียแกที่ชื่อว่าคุณหน่อย เป็นผู้หญิงที่ชาวบ้านเห็นแล้วก็พากันถอนหายใจแทน คุณหน่อยแกจะนั่งช่วยหมวดชินขายของอยู่เงียบๆ แต่ถ้าวันไหนลูกค้าไม่เยอะ หมวดชินก็จะเริ่มปฏิบัติการ ด่าเมียประจานทันที ด่าสารพัดเรื่อง ตั้งแต่เรื่องการจัดของช้าจนไปถึงเรื่องทำไมวันนี้แกงถึงเค็มจัง หวานจัง ก็จะด่าเสียงลั่นจนชาวบ้านเดินผ่านมาก็ต้องชะลอฝีเท้า แล้วก็มองเข้ามาในร้านด้วยความเห็นใจคุณหน่อย เสียงของหมวดชินจะหยาบคาย ด่าเมียตัวเองแบบไม่ไว้หน้าใครต่อใครที่เดินผ่านมา ชาวบ้านหนองกระทุ่มทุกคนก็ต่างรู้ดีว่าคุณหน่อยแกทนอยู่เพราะว่าลูกชายคนเดียวที่ยังเล็กอยู่ หลายคนก็เคยไปกระซิบกระซาบกับคุณหน่อยให้เลิกเลิกไปเถอะ บางก็บอกว่าอยู่ไปก็ทุกข์ใจ จะให้ผัวด่าประจานไปถึงไหน เก็บข้าวเก็บของแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ซะ แต่คุณหน่อยก็ทำได้แค่ยิ้มเจือนๆแล้วก็บอกว่าเขาน่ะเป็นแม่ต้องอดทนเพื่อลูก แต่คนเราก็มีขีดจำกัดของความอดทน ความทุกข์ที่สะสมมาเป็นปีๆ มันก็เหมือนน้ำที่ค่อยๆเต็มแก้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณหน่อยแกตัดสินใจทิ้งทุกอย่าง แกไม่ได้หนีแบบธรรมดาเลยนะคะ แกไปชนิดที่ว่าชาวบ้านยังตกใจ แกไม่บอกใครเลย ไม่มีสัญญาณอะไรที่ทำให้ชาวบ้านต้องได้รับรู้ก่อน เขาเก็บเสื้อผ้าแล้วก็พาลูกชายไปอยู่กับพี่สาวที่ทำงานอยู่ที่โรงทอผ้า แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น คุณหน่อยแกไปเจอคุณทวัฒน์ที่เป็นหัวหน้าช่างที่โรงทอผ้า คุณทวัฒน์เป็นคนที่ดีมาก นิสัยสุภาพ พูดจาอ่อนโยน ไม่เคยมีปากมีเสียงกับใครสักครั้งหนึ่ง และที่สำคัญเขารักคุณหน่อยกับลูกชายเหมือนลูกแท้ๆของตัวเอง แล้วชีวิตของคุณหน่อยก็เหมือนพลิกจากนรกมาสวรรค์ เธอได้ทำงานได้อยู่กับคนที่รักเธอจริงๆ โดยที่ไม่ต้องมานั่งฟังคำด่าอีก แต่ชีวิตของหมวดชินนี่สิคะ หลังจากที่คุณหน่อยทิ้งไปแรกๆ แกก็พานใส่ลูกค้า ด่าลูกค้าจนแทบไม่มีใครเข้า แล้วชีวิตที่เคยด่าเมียตัวเองจนชาวบ้านสงสาร มันก็กำลังจะพลิกกลับตาลปัตร แบบที่ใครๆก็คาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ พอหลังจากที่คุณหน่อยไปได้ไม่นาน แกก็ได้มีเมียใหม่ เมียใหม่ที่ชื่อว่าคุณดาว เป็นสาวสวยจากกรุงเทพ ที่มาเปิดร้านเสริมสวยอยู่ข้างๆร้านชำของแก คุณดาวนี่สวยแบบสะดุดตาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา หรือแม้แต่การแต่งตัว ชาวบ้านก็จะแอบแซวหมวดชินว่า แหมบุญวาสนาจริงๆนะหมวด แต่สิ่งที่ชาวบ้านไม่รู้เลยก็คือ ความสวยของดาวมันมาพร้อมกับปาก ที่มันร้ายกาจชนิดที่ว่า หมวดชินต้องยอมแพ้ คำด่าของคุณดาวมันมาพร้อมกับคำสาปแช่งกันเลยทีเดียว ไม่ใช่ด่าแค่หมวดชิน แต่ด่าลามไปจนถึงโคตรเหง้าสักหลาดของหมวดชินเลยทีเดียว เสียงของคุณดาวจะด่าด้านล้านชำจนชาวบ้านที่เดินผ่านมาก็ต้องหยุดฟัง แต่ละครั้งก็เป็นเสียงด่าที่ทำเอาชาวบ้านถึงกับสยองแทน สิ่งที่น่าแปลกประหลาดใจนั่นก็คือ หมวดชินไม่เคยเถียงเลยสักคำ หมวดชินที่เคยด่าเมียเก่าจนชาวบ้านสงสาร ตอนนี้กลายเป็นคนเงียบ แกจะทำได้แค่นั่งฟังเมียใหม่ด่าจนจบ แล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป ชาวบ้านก็พูดกันว่าเพราะความสวยและความเก่งของคุณดาวนี่แหละ ก็เลยทำให้หมวดชินต้องยอมจำนน แม้จะโดนด่าจนหูชาไปจนถึงโคตรเหง้าสักหลาดก็ตาม ชาวบ้านหนองกระทุ่มทุกคนก็เริ่มพูดกระซิบกระซาบกันว่า นี่แหละผลกรรมที่ไปด่าคุณหน่อยเอาไว้มาก ตอนนี้ก็โดนด่าคืนแล้ว กรรมมันตามทันแบบติดๆจริงๆ ต้องเล่าก่อนว่าคุณดาวเมียใหม่ของหมวดชินนั้นไม่ได้แค่ปากที่ร้ายกาจ แต่แกยังมีนิสัยชอบสร้างเรื่องอีกด้วย ร้านเสริมสวยที่แกเปิดอยู่ข้างๆ กับร้านชำของหมวดชินนั้น ช่วงแรกๆก็มีลูกค้าเยอะจริง เพราะฝีมือแกดี แต่ด้วยความที่แกปากจัดแล้วก็เอาแต่ใจ แกก็เริ่มที่จะสร้างปัญหาไปทั่ว เรื่องแรกที่มันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาก็คือ คุณดาไปสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมสวยราคาแพง จากบริษัทแห่งหนึ่งมาลงที่ร้านเยอะแยะมากมาย แกคิดว่าของดีราคาแพงจะดึงดูดลูกค้าได้ แต่ปรากฏว่าสินค้ามันขายไม่ดีตามที่คาดหวังเอาไว้ ทีนี้บริษัทก็มาทวงหนี้ค่าสินค้า แต่คุณดาวก็ไม่ยอมจ่าย แกหาเรื่องสารพัดบ่ายเบี่ยง จนกระทั่งบริษัทเขาเริ่มส่งจดหมายมาทวงหนี้มาถึงที่บ้าน ความน่าสะพรึงกลัวของกรรมนี้ก็มาถึงตรงนี้ละค่ะ เมื่อจดหมายทวงหนี้มาถึง คุณดาวก็ใช้วิธีที่ถนัดที่สุดนั่นก็คือ การโยนความผิด และความผิดนี้ทั้งหมดก็ไปอยู่ที่หมวดชิน แกบอกกับทุกคนว่าหมวดชินนี่แหละที่ไปแนะนำให้แกซื้อสินค้าตัวนี้มาลง หรือไม่ก็อ้างว่า เงินที่ต้องเอามาจ่ายหนี้เป็นเงินของหมวดชินเอาไปใช้ส่วนตัวจนหมด ชาวบ้านที่เคยเห็นเหตุการณ์การด่าทอมาตลอด ก็เริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น หมวดชินที่เคยทำตัวเป็นเจ้าชีวิตของเมียเก่า ตอนนี้ต้องกลายเป็นจำเลยที่ต้องรับกรรมกับเมียใหม่ สิ่งที่น่าสมเพชที่สุดนั่นก็คือ ปฏิกิริยาของหมวดชิน แกทำได้แค่เงียบแล้วก็ยอมรับผิดไปอย่างนั้นเอง ใครๆก็รู้ว่าแกไม่ได้ทำอะไรผิด สิ่งที่น่าสมเพชที่สุดนั่นก็คือปฏิกิริยาของหมวดชิน แกทำได้เพียงแค่เงียบแล้วก็ยอมรับผิด ใครๆก็รู้ว่าแกไม่ได้ทำอะไรผิด แต่แกก็ไม่กล้าที่จะพูดความจริง เพราะแกกลัวว่าคุณดาวจะอาละวาดหนักกว่าเดิม หรือที่สำคัญคือกลัวเมียทิ้งไปอีกคนหนึ่ง หรือที่สำคัญก็คือกลัวเมียทิ้ง เพราะว่าแกยังหลงในรูปร่างหน้าตาและความเก่งกาจในการทำมาหากินของคุณดาวอยู่มาก ปัญหาไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องหนี้สิน แต่คุณดาวก็ยังไปสร้างเรื่องกับเพื่อนบ้านอีกด้วย บ้านข้างๆร้านชำของหมวดชินก็มีกำแพงร่วมกัน แล้วคุณดาวก็ต่อไปเติมร้านเสริมสวย โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของบ้านข้างๆ แถมยังทำกำแพงบ้านของเขามีรอยร้าว พอเจ้าของบ้านข้างๆมาขอให้แก้ไข คุณดาวก็ด่าเขาอย่างรุนแรงจนเรื่องต้องไปถึงผู้ใหญ่บ้าน แน่นอนว่าเรื่องนี้เมื่อถึงผู้ใหญ่บ้าน คุณดาวก็ต้องพลิกลิ้นโบยความผิด ว่าหมวดชินนั่นแหละที่เป็นคนหาช่างมาทำแล้วก็สั่งให้ทำแบบนั้น ทั้งที่ความจริงแล้วหมวดชินไม่เคยรู้เรื่องการต่อเติมนี้เลย แต่แกก็เลือกที่จะก้มหน้ารับคำตำหนิจากผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ต้องควักเงินตัวเองเพื่อไปซ่อมแซมความเสียหายที่เมียสร้างเอาไว้ ชีวิตของหมวดชินตอนนี้มันกลายเป็นวงจรแห่งความทุกข์ที่แท้จริง แกต้องทนฟังคำด่าทอที่รุนแรง ต้องทนรับผิดชอบปัญหาเรื่องการเงิน และปัญหาทางสังคมที่เมียตัวเองสร้างขึ้นเอาไว้ แต่ก็ไม่สามารถปริปากบ่นอะไรได้เลยแม้แต่นิดเดียว มันคือบทลงโทษที่หนักหน่วงที่สุดสำหรับคนที่เคยใช้ปากสร้างความทุกข์ให้กับคนอื่น วันนี้ปากของตัวเองปิดสนิท แล้วต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้การปกครองของปากที่ร้ายกาจกว่าตัวเองเป็นร้อยเท่า หลังจากที่คุณดาวสร้างเรื่องจนหมวดชินต้องไปรับหน้ากับผู้ใหญ่บ้าน และต้องยอมจ่ายค่าซ่อมแซมกำแพงบ้านไปแบบเงียบๆ สิ่งที่ตามมาก็คือเสียงกระซิบกระซาบของชาวบ้านที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนชาวบ้านอาจจะเห็นใจคุณหน่อยที่โดนด่า และก็สมน้ำหน้าหมวดชินที่โดนเมียใหม่ด่า แต่ตอนนี้ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ เพราะพฤติกรรมของคุณดาวที่ชอบด่ากราด แล้วก็สร้างปัญหาไปทั่ว ทำให้ภาพลักษณ์ของร้านขายของชำของหมวดชินมันดูแย่ลงไปอีก ลูกค้าหลายคนก็เริ่มที่จะเลี่ยงที่จะเข้าร้านแก เพราะไม่อยากที่จะเสี่ยงไปเจอคุณดาวแล้วก็โดนด่าเข้าให้ ยอดขายของร้านของชำก็เริ่มที่จะตกต่ำอย่างเห็นได้ชัด หมวดชินเคยเป็นอดีตทหารปลดประจำการ ที่พอที่จะมีหน้ามีตาในหมู่เพื่อน แต่ตอนนี้แกกลายเป็นผู้ชายที่เมียคุม แถมยังมีเมียที่สร้างปัญหาไม่หยุดไม่หย่อน หนักไปกว่านั้นก็คือเรื่องหนี้สิน หนี้ค่าผลิตภัณฑ์เสริมสวยที่คุณดาวสั่งมาแล้วก็โยนความผิดให้กับหมวดชิน มันไม่ได้เงียบหายไปเฉยๆนะคะ บริษัทคู่กรณีเขาก็เริ่มดำเนินการทางกฎหมายอย่างจริงจัง และสิ่งที่ทำให้หมวดชินต้องหน้าซีดนั่นก็คือ เอกสารทางกฎหมายที่มาถึงมือแกนั้น มันระบุชื่อของเจ้าของกิจการที่ต้องรับผิดชอบนี้ไว้ชัดเจน ซึ่งมันก็คือชื่อของหมวดชิน คุณดาวฉลาดพอที่จะจัดการทุกอย่างให้มันดูเหมือนเป็นความรับผิดชอบร่วม หรือไม่ก็ใช้ชื่อหมวดชินในการทำธุรกรรมต่างๆ โดยที่หมวดชินเองก็ไม่กล้าทักท้วงอะไรเลย เพราะความรักและความกลัวที่แกมีต่อเมียใหม่ หมวดชินก็เริ่มที่จะขายทรัพย์สินบางอย่าง ที่แกเคยเก็บหอมรอมริบเอาไว้ เมื่อสมัยยังอยู่กับคุณหน่อยเพื่อเอามาจ่ายหนี้ แต่แกก็ยังคงเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ไม่กล้าบอกใครแม้กระทั่งคุณดาว เพราะกลัวว่าจะโดนด่าซ้ำเติมว่าไร้ความสามารถ ภาพที่ชาวบ้านเห็นทุกวันนั่นก็คือ หมวดชินที่นั่งเงียบๆอยู่ร้านชำที่ดูซบเซาลงเรื่อยๆ ส่วนคุณดาวก็ยังคงสวยสง่าและก็ปากร้ายเหมือนเดิม แกใช้ชีวิตแบบไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย เพราะมีหมวดชินคอยเป็นกำแพงกันกระสุนในทุกเรื่อง มันเป็นความจริงที่เจ็บปวดที่ว่า คนที่เคยโยนความทุกข์ให้คนอื่นอย่างคุณหน่อยจนต้องหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ วันนี้คนคนนั้นกลับต้องมาแบกรับความทุกข์ที่คนอื่นสร้างเอาไว้ให้ทั้งหมด แถมยังไม่มีทางหนีไปได้ เพราะแกผูกมัดตัวเองด้วยคำว่ากลัวแล้วก็ภาพลวงตาของเมียใหม่ ชาวบ้านก็พากันสรุปว่า ไอชินมันคงไม่แคล้วจริงหรอก ดูเมียมันทำตัวสิ หลังจากที่เอกสารทวงหนี้มาถึงมือ และยอดขายของที่ร้านก็ตกต่ำถึงที่สุด หมวดชินต้องขายที่ดินที่แกเก็บเอาไว้ เพื่อเอามาจ่ายหนี้ก้อนแรกที่คุณดาวสร้าง แต่ปัญหาก็คือหนี้มันไม่จบ คุณดาวไม่ได้ปรับปรุงตัวเองเลย ก็ยังคงสั่งของราคาแพงมาลงที่ร้านเสริมสวย แล้วก็บริหารเงินผิดพลาดอยู่เสมอ แถมยังใช้ชื่อหมวดชินในการเซ็นเอกสารต่างๆ อย่างต่อเนื่อง หมวดชินพยายามที่จะคุยแล้วก็เตือน แต่ก็จบลงด้วยการโดนคุณดาวด่ากลับอย่างรุนแรงจนแกต้องเงียบไปเหมือนเดิม แล้วจุดจบที่ชาวบ้านรอคอยก็มาถึง วันหนึ่ง เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานราชการเข้ามาที่ร้านขายของชำของหมวดชิน พวกเขาไม่ได้มาซื้อของ แต่มาติดป้ายประกาศที่หน้าร้าน ชาวบ้านหนองกระทุ่มที่เห็นเหตุการณ์ก็พากันมามุงดู แล้วก็อ่านข้อความบนป้ายนั้นอย่างเงียบๆ ข้อความนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยึดทรัพย์และบังคับคดี เพื่อนำไปชดใช้หนี้ก้อนโตที่คุณดาวก่อเอาไว้ ซึ่งเป็นหนี้ที่หมวดชินต้องรับผิดชอบในฐานะเจ้าของกิจการตามกฎหมาย วินาทีนั้นเองเสียงด่าทอของคุณดาวก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แกด่ากราดใส่เจ้าหน้าที่เหล่านั้นแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย แต่คราวนี้ไม่มีใครฟัง แกถูกเมินใส่โดยสิ้นเชิง พวกเขาก็เดินจากไปทิ้งไว้เพียงแค่ป้ายประกาศสีขาว ซึ่งบ่งบอกถึงความพินาศอย่างเป็นทางการ สิ่งที่น่าสังเวชที่สุดนั่นก็คือปฏิกิริยาของหมวดชินเหมือนเดิม แกนั่งนิ่งเหมือนรูปปั้นอยู่ข้างร้านที่กำลังถูกยึด โดยมีคุณดาวกำลังยืนด่าทออย่างบ้าคลั่งอยู่ข้างๆ แกไม่เถียง ไม่ร้องไห้ ไม่พูดอะไร คำสาปที่แกเคยใช้ด่าคุณหน่อย วันนี้มันกลับมาในรูปแบบของการสูญเสียทุกอย่างที่แกมี คุณดาวพอรู้ว่าร้านจะถูกยึด เธอจึงไม่รอช้า เธอเก็บข้าวของที่มีค่า และเครื่องมือทำมาหากินในร้านเสริมสวยของแกทั้งหมด แล้วก็หนีไป ทิ้งให้หมวดชินอยู่คนเดียวพร้อมกับหนี้สินและก็ซากปรักหักพังของร้านชำที่กำลังจะถูกยึด ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละกรรมมันมาแบบชัดๆเลย คนที่เคยด่าเมียตัวเองจนชาวบ้านสงสาร ตอนนี้ก็โดนเมียใหม่ทิ้งไปพร้อมกับหนี้สิน แถมเมียใหม่ก็ได้ในสิ่งที่ต้องการนั่นก็คือ ความสวยความเก่งที่พาตัวเองรอดไปได้คนเดียว หมวดชินต้องสูญเสียทั้งร้านขายของชำที่เคยเป็นแหล่งทำมาหากิน ต้องสูญเสียทรัพย์สินที่เก็บเอาไว้ และที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ ต้องสูญเสียศักดิ์ศรีที่เคยมีจนหมดสิ้น สุดท้ายแล้วหมวดชินก็กลายเป็นคนตกงานในหมู่บ้านหนองกระทุ่ม ที่ทำได้เพียงแค่เดินไปเดินมาอย่างเงียบๆ ปากที่เคยร้ายกาจวันนี้ก็ปิดสนิทเหมือนกับไม่เคยพูดอะไรมาก่อน มันเป็นการชดใช้ที่สมบูรณ์แบบจริงๆ กรรมที่มาในรูปแบบของการถูกด่าอยู่ฝ่ายเดียว และต้องแบกความรับผิดชอบแทนคนอื่นทุกเรื่อง จนกระทั่งสูญเสียทุกอย่างไปในที่สุด เรื่องราวของหมวดชินก็จบแบบที่เรียกว่า สมบูรณ์แบบของผลกรรม